สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาท่องเที่ยวอีกหนึ่งย่านเก่าสุดคลาสสิกในกรุงเทพมหานครกันนะคะ เป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน แล้วก็ปัจจุบันนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะกู๊ดก็อยู่กับคุณพี่รุ่งจันทร์เฉลิมวิริยะนะคะ เป็นผู้นำชุมชนแล้วก็ยังเป็นประธานเครือข่ายการท่องเที่ยวย่านตลาดน้อยอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่จุดที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของตลาดน้อยนะคะ จะเดินทางมาทางน้ำก็ได้มาทางเรือด่วนนะคะ เราสามารถขึ้น BTS แล้วก็มาขึ้นที่นี่ได้ ก็จะมีเรือนแพเรือนพระยาวิสุทธิสาครดิษฐ์มีข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปพระโลกุตระธรรมประชานาถนะคะ
อืม
เป็นพระประจำของกรมเจ้าท่าสำหรับคนวันศุกร์นะคะ แล้วก็มีตึกเจ้าสัวเสงนะคะ
อืมค่ะ
ก็สามารถเข้ามาเดินชมได้ และท่านก็ทำเชื่อมกับ ประตูสู่ชุมชนก็คือศาลเจ้าโรงเกือกนะคะ
ได้ยินเมื่อกี้พี่รุ่งพูดว่าที่นี่เนี่ยจะมีพระพุทธรูปที่ต้องไปสักการะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมเจ้าท่าค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวให้พี่รุ้งพาเราไปดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมกัน
การออกแบบท่าเรือที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโบซา ผสมผสานกับนีโอคลาสสิกได้สวยงาม เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญริมแม่น้ำเจ้าพระยา ก่อนที่เราจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกรมเจ้าท่า พี่รุ่งก็ได้พากู๊ดมาชมแบบจำลองเรือนพระยาวิสูตรสาครดิษฐ์ หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในนามกัปตันบุช สถาปัตยกรรมตกแต่งเรือนจำลองหลังนี้ ได้นำรูปแบบมาจากพระที่นั่งวิมานเมฆผสมผสานสถาปัตยกรรม การตกแต่งแบบนีโอคลาสสิก ซึ่งมีความสวยงามเป็นอย่างมาก โดยเปิดบริการให้แก่นักท่องเที่ยวได้เข้าชมทุกวัน หากใครแวะมาชมเรือนจำลองหลังนี้แล้ว ก็อย่าลืมแวะลงชื่อเขียนความประทับใจในการมาเยือนสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ โดยเขาจะมีจุดบริการไว้ให้ภายในบ้านค่ะ นอกจากนี้ยังมีอาคารอีกหนึ่งหลังที่สามารถเดินเชื่อมกับเรือนหลังนี้ได้ ซึ่งทางกรมเจ้าท่าได้จัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ อาคารหลังนี้มีชื่อว่า อาคารเจ้าสัวเสง เมื่อเดินเข้ามา เราจะได้เห็นการตกแต่งอาคารหลังนี้ ในรูปแบบสถาปัตยกรรมจีน ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ภายในอาคารก็จะมีกลิ่นอายของบ้านจีนในสมัยก่อน หลังจากชมประวัติศาสตร์ความเป็นมาของกรมเจ้าท่ากันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่กันแล้ว นั่นก็คือพระพุทธโลกุตรธรรมประชานาถ ซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณชั้นดาดฟ้าของท่าเทียบเรือแห่งนี้ค่ะ
พระพุทธรูปกุตรธรรมประชานาถก็เป็นพระพุทธรูปปางลำพึง
ค่ะ
ซึ่งคือตรงกับวันศุกร์เป็นวันที่กรมเจ้าท่าเกิดก็คือเกิดวันศุกร์นะคะ
อืม ก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้คนที่สัญจรทางน้ำได้มากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเดิน ทางกรมเจ้าท่ามีทำประตูสู่ชุมชนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็พอเดินข้ามปุ๊บก็จะเป็นศาลเจ้าโรงเกียรติซึ่งเป็นศาลเจ้าเก่าแก่อีกจุดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ศาลเจ้าโรงเกือก หรือศาลเจ้าพ่อฮ้อนหว่องกุง เป็นอีกมุมหนึ่งที่ผสมผสานความเก่าแก่เข้ากับบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นศาลเก่าแก่ของคนจีนฮักกาที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5
ก็ศาลเจ้าที่เราสักการะมาเนี่ยค่ะก็เป็นศาลเจ้าโรงเกือกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศาลเจ้าฮ้อนหว่องกุงนะคะ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
แต่ชาวบ้านเรียกว่าโรงเกือกเพราะว่าเนื่องจากบริเวณนี้เป็นชาวจีนแคะซึ่งมีความสามารถในการ ทำเหล็ก
อ
แล้วในยุคืช่วงรัชกาลที่
ม
4 ที่เรามีทำถนนเจริญกรุงแล้วก็ใช้รถม้ามันเลยทำเกือกม้าก็เลย
ค่ะ อ๋อเป็นที่มา
บริเวณนี้ทำเกือกม้าค่ะเป็นที่มาของศาลเจ้าโรงเกือก จากที่นี้ออกไปเราก็จะได้ไปชม street art สวยๆรอบๆ
อ๋อเขาบอกว่าที่นี่ street art ขึ้นชื่อมากค่ะวันนี้คือกล้องในมือเนี่ยพร้อมมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปสวยๆกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ Street art ก็เราตอนแรกเราก็จะเชิญศิลปินมาวาด
ค่ะ
พอมาวาดปุ๊บเด็กแถวนี้ซึ่งเป็นเด็กพิเศษน้องเรนโบว์เขาเห็นแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากวาดมาก
อืม อ๋อ
เขาก็เลยฝึกวาดในบ้านเขาพอวาดเสร็จเนี่ยเขาก็มาขอเจ้าของตึกมาวาดบนกำแพง
อ๋อ ค่ะ ขอวาดได้ไหมเออ
อยากโชว์ให้คนในชุมชนได้ดู
โอ
อันนี้ก็เป็นฝีมือของน้องน้องเพิ่งมาปรับใหม่ฉลูก็คือปีนี้
๊ย น้องเรนโบว์ปีนี้
ค่ะ wall นี้เป็นของน้องหมดเลย
แต่จริงๆเห็นบอกว่ามีหลายๆ street art หลายๆอย่างหลายๆแห่งที่มีศิลปินแต่ละคนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ด้านหน้าก็เป็นศิลปินวาดเกี่ยวกับเรื่องประเพณีของเรา มีรูปสิงโต
อ๋อ
เดินเข้ามาในชุมชนตลาดน้อย กู๊ดก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปสวยๆกับ street art ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ ภาพศิลปะสวยๆที่อยู่บนกำแพงเหล่านี้ เป็นผลงานของศิลปินชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งภาพทุกภาพที่เราได้เห็นล้วนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง และมีความสวยงามเป็นอย่างมาก เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินถ่ายรูปสวยๆแก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวย่านนี้เลยนะคะนอกจากนี้ยังมีเสียงดนตรีจากนักดนตรีเปิดหมวกมาสร้างสีสันอีกด้วยค่ะ เดินชมวิถีชีวิตของชุมชนตลาดน้อยมาสักพัก ก็พบกับบ้านโซเฮงไทย บ้านเจ้าสัวชาวจีนในสมัยก่อนที่ยังคงหลงเหลือสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณไว้ให้เราได้เห็นกันค่ะ บ้านโซเฮงไถ่หรือบ้านคุณนายดวงตะวัน คฤหาสน์เก๋งจีนเก่าแก่อายุ 200 กว่าปี เป็นคฤหาสน์ของต้นตระกูลโปสยจินดา เจ้าสัวโซ เก๋งจีนที่โอ่อ่าที่สุดในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งในปัจจุบันยังใช้เป็นบ้านพักอาศัยและเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเยี่ยมชมอยู่ค่ะ เราจะเห็นว่าสระว่ายน้ำที่ตั้งอยู่กลางบ้านหลังนี้ ช่วยสร้างความร่มรื่น และเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของบ้านนี้เลยนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ปัจจุบันเขาก็ยังมีการเปิดร้านกาแฟบริเวณใต้ถุนบ้าน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มด่ำกาแฟสุดแสนอร่อยในบรรยากาศสุดคลาสสิก ภายใต้ชื่อโซเฮงไถ่คาเฟ่
ได้มาจิบเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจแบบนี้นะคะ กับบรรยากาศสุดคลาสสิกทำให้รู้สึกเลยว่าเหมือนกับเราเนี่ยได้ย้อนไปในอดีตเลยนะคะ
อืม ค่ะ <chuckles>
แล้วในฐานะที่พี่รุ่งเนี่ยเกิดที่นี่โตที่นี่นะคะ ชุมชนตลาดน้อยก็อยากให้ฝากถึงบ้านหลังนี้แล้วก็การท่องเที่ยวในชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านเรียกว่าเป็นบ้านไฮไลท์ในชุมชนตลาดน้อยเลยนะคะเพราะมีอายุเกือบ200กว่าปีแล้วแล้วก็ท่านเจ้าของบ้าน
อืมค่ะ
ท่านก็มีตำแหน่งเป็นพระอภัยวานิชด้วย
ค่ะ
ก็คือดูแลคนจีนที่อยู่ในชุมชนตลาดน้อย
บริเวณนี้อืม
แล้วก็ ดูสถาปัตยกรรมบ้านนี้ก็เป็นบ้านจีนสยามก็คือไม่ได้จีนหมดก็จะมีผสมกับของไทยด้วยนะคะ
จริงๆที่ตลาดน้อยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งชุมชนในกรุงเทพมหานครเลยนะคะที่พอเรามาเนี่ยเราจะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ชาวจีนเนี่ยได้อพยพมาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ในครั้งอดีตกันค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะให้ทุกคนได้มาเที่ยวมาลองสัมผัสดูค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นอกจากนี้กู๊ดขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวย่านตลาดน้อยเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะ เช่น โบสถ์กาลวา ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตลาดน้อย ศาลเจ้าโจวซือกง ชุมชนตลาดน้อย วัดอุภัยราชบำรุง วัดปทุมคงคาราชวรวิหาร และสถานที่อื่นๆ อีกหลายแห่งให้คุณได้มาสัมผัสวิถีชุมชนตลาดน้อยกันค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่ ทำให้บางสถานที่ปิดชั่วคราว เช่น โบสถ์กาลวา ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตลาดน้อย อดใจรอกันอีกสักนิดนะคะ กู๊ดเชื่อว่าเราทุกคนจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ อย่าลืมนะคะ ไปเที่ยวไหนการ์ดต้องไม่ตกค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษ คำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่าศาลเจ้าโรงเกือกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลใด สมัยรัชกาลที่ 5 สมัยรัชกาลที่ 7 ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทาง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division